จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast นะคะ คุณอยู่กับโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ The Organice Podcast ในวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับกลับมาจากวันหยุดยาวนะคะ กับหัวข้อที่ชื่อว่าทำงานอย่างไรหลังวันหยุดยาวนะคะ วันนี้เป็น episode ที่ 238 แล้วด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณ Cigna ประกันภัยด้วยนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนการสร้าง Creative Thinking Community นะคะ เพื่อให้คุณได้คิดอย่างสร้างสรรค์และทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ วันนี้นะเป็น episode ที่ตั้งใจเตรียมมาเลยนะ คล้ายๆกับเป็นภาคต่อของ episode ก่อนหน้านี้นะคะ ที่บอกว่าก่อนวันหยุดยาวนะคะ ควรจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้กลับมาจากวันหยุดยาวแล้วนะคะ ควรจะต้องทำอย่างไรจำงานได้ใช่ไหมคะ <laughs> ยังไม่ลืม password ต่างๆ ก่อนที่จะหยุดงานไปใช่ไหมคะ วันนี้นะก็คิดว่าเพื่อนๆหลายคนฟังพอดแคสต์นี้นะคะ ก็น่าจะอยู่ระหว่างการเตรียมตัวเดินทางกลับไปทำงานนะคะ หรือใครที่ work from anywhere เป็น hybrid office นะคะ วันนี้ถ้าเลือกที่จะทำงานอยู่ที่บ้านก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นการเปิดกล้องทำงานกันใหม่นะคะ หลังจากที่หยุดไปเต็มๆเลย 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ไปพักผ่อนอะไรกันมาบ้าง ลองทบทวนก็ดีเนาะ โจนี่ช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็ได้บันทึก Day 1 นะคะ Diary โจชอบใช้โปรแกรมนี้ Day 1 บันทึกเป็นระยะเลย ถ่ายภาพไว้เยอะแยะเลยนะคะ มีมื้ออาหารต่างๆ มีบทสนทนาที่ดี มี list ของภาพยนตร์ของหนังหลายเรื่องเลยนะ ที่ได้ดูได้เคลียร์กันไป แต่พลาดไปเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้ทำช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านนะ คือไม่ได้อ่านหนังสือ โอ้ รู้สึกว่าร้อนมากเลยอะ ร้อนจนแบบ ดูหนังฟังเพลงดีกว่า แล้วก็มีโอกาสได้ ดูไลฟ์ของเทศกาลดนตรีโคเชล่านะ หลายท่านอาจจะรู้จักแล้วแต่ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของโจ้มากเลยนะ ไม่รู้โจ้ไปอยู่ที่ไหนมา ไม่รู้จักเทศกาลดนตรีนี้นะคะ ก็เพลิดเพลินกันไปนะ อ่ะ ทักทายตอนเริ่มต้นก็เลยนานสักนิดนึง <laughs> แต่ก็คิดว่าเนี่ย warm up เนอะ แล้วก็เดี๋ยวมาลองฟังดูนะคะ trick ที่โจ้เตรียมมาทั้งหมด 6 ข้อนะคะ เผื่อเพื่อนๆหยิบไปใช้ในเช้าวันนี้เลยนะ วันทำงานวันแรกหลังจากวันหยุดยาวมีอะไรบ้าง มาลองฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ แนะนำให้คุณนำบรรยากาศหลังวันหยุดยาวติดตัวกลับมาบ้าง ทำยังไงนะคะ ถ้าคุณมีรูปภาพไหมคะ อย่างที่โจ้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะ โจ้มีรูปภาพทั้งภาพตัวเอง ภาพของกิน ภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆเยอะแยะมากมาย เอาภาพนั้นนะ มาเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์คุณไหม อย่างตอนนี้โปรไฟล์ LINE โจ้นี่ก็เป็นภาพใหม่นะ ที่โจ้ได้มาจากการไปนั่งร้านกาแฟใช่ไหมเจอเพื่อนๆช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานะคะ Background ของ Virtual วันนี้ลองใช้เป็น บรรยากาศที่ได้มาจากวันหยุดยาวไหม อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถ้าเจอเพื่อนๆมีของฝากให้เขาไหม หรือถ้าไม่ได้เจอตัวกันจะมี Delivery ส่งไปให้เขาไหมมา pick up ของจากบ้านคุณส่งไปถึงบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยนะ ก็ดีนะ เป็นการเอาบรรยากาศหลังวันหยุดยาวเนี่ยติดตัวกลับมาบ้าง ไม่ให้เป็น culture shock <laughs> จนเกินไปขนาดนั้นใช่ไหมคะ แล้วอย่าลืมเป็นผู้ฟังที่ดีบ้างนะคะ เล่าเรื่องต่างๆแชร์บรรยากาศ ก็อย่าลืมเป็นผู้ฟังที่ดีของเพื่อนบ้างฟังเพื่อนพูด เพื่อนอัพภาพอะไรก็ไปชวนคุยบ้างนะวันหยุดยาวเป็นยังไงใช่ไหมคะ ลองดูนะ ก็จะทำให้ทุกคนไม่ได้รู้สึกว่าโอ้มันหยุดมันจบมันชัตดาวน์มันปิดประตูบานนั้นเปิดกลับมาเป็นงานที่น่าเบื่อขนาดนั้น โอ้นะคะ ก็ช่วยกันรำลึ <laughs> กความหลังวันหยุดยาวที่ผ่านมาด้วยการนำบรรยากาศวันหยุดยาวติดตัวมาบ้าง ก็ไม่แปลกนะคะ ต่อมาข้อที่2ค่ะ หลังวันหยุดยาวนะ จะเริ่มทำงานแนะนำให้คุณทยอยเช็คอีเมล ข้อความนะคะ ข้อความอาจจะเป็นโปรแกรมแชทต่างๆนะ จะ Line WhatsApp Viber เยอะไปหมดเลย ลองเช็คข้อความ Slack อย่างเงี้ยนะมันมีข้อความอะไรที่เด้งเข้ามาช่วงวันหยุดยาวบ้างไหม โดยเฉพาะหลายบริษัทที่ไม่ได้ทำงานแค่เฉพาะประเทศไทยนะคะ อาจจะมี partner มีลูกค้าที่อยู่ต่างชาติเนี่ย เขาไม่ได้หยุดนะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาอาจจะส่งข้อความมาถึงคุณไว้ ส่งอีเมลมาถึงคุณไว้ แล้วคุณอาจจะทยอยอ่าน แล้วคุณ pin มันไว้ว่าเดี๋ยวจะกลับมาอ่าน จะกลับมาทำอะไร วันนี้ล่ะค่ะ ได้ถึงเวลาแล้ว <laughs> ที่คุณได้ ปักๆไว้ก่อน หมกๆไว้ก่อนเนี่ย กลับมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ลองเริ่มเช็คนะ โดยเฉพาะช่วงหลังนะ โจ้จะเริ่มเห็นเพื่อนๆ แล้วก็น้องที่ออฟฟิศก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือมีการเปลี่ยนชื่อ rename ตัวเองไว้ว่าอยู่ระหว่างการหยุดใช่ไหม สงกรานต์ holiday อะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้กลับมาแล้วอย่าลืมเปลี่ยนชื่อกลับมาเหมือนเดิมด้วยนะคะ บางคนก็มีตั้ง Auto Reply Email นะคะ ว่าเป็นช่วง Holiday วันหยุดยาว ถ้ากลับมาทำงานวันนี้ก็อย่าลืม Disable Auto Message เหล่านั้นไว้ด้วยนะคะ ก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะ ถือว่าเป็นการ check up เนาะว่าเอ๊ะเราตั้งอะไรไว้เป็น เหมือนเป็น do not disturb mode ช่วงวันหยุดนะ วันนี้ก็ต้องกลับมาเป็น active mode เป็น focus mode เหมือนเดิมแล้วนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่2นะคะ ต่อมาข้อที่3ค่ะ ทบทวนว่าวันหยุดสุดท้ายก่อนวันหยุดงานเนี่ย คุณได้ทำอะไรไว้ พูดซะเหมือนเครียดเลยคุณทำอะไรไว้ก่อนวันหยุดยาว มันเหมือนกับเป็นการ recheck back กลับไปนะคะว่าเอ๊ะวันหยุดยาวเนี่ยตั้งใจว่าจะทำ เรื่องเหล่านี้หลังวันหยุดยาวกลับมาแล้วจะทำเรื่องเหล่านี้นะคะก่อนวันหยุดยาวก็เลยเคลียร์สิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้มันจะได้มาต่อการประกบกันอย่าง seamless ไปเลยเนาะเพราะว่าจาก episode ก่อนหน้านี้นะคะที่โจ้บอกว่าเตรียมตัวอย่างไรดีก่อนจะถึงวันหยุดยาวนะคะโจ้ก็มีแนะนำไว้อยู่ข้อหนึ่งก็คือคุณควรจะมี2 meeting นะ meeting แรกก็คือ meeting ก่อนวันหยุด เพื่อที่จะดูว่าช่วงวันหยุดจะทำอะไรไหมจะทยอยเข้ามาเช็คอีเมลอะไรบ้างหรือเปล่าใช่ไหมคะ แล้วก็ meeting ที่2ก็คือหลังวันหยุดยาวก็คือ meeting เนี้ยแหละค่ะเนี่ยพอกลับไปเสร็จปุ๊บอ้าว recheck กันหน่อยจำ password ได้ทุกคนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะก็ list มาวันนี้เรา plan กันไว้ว่าจะต้องทำอะไรโดยเฉพาะในสัปดาห์แรกของการทำงานสัปดาห์นี้นะคะวันนี้เจอกันลองเช็คหน่อยสิคะสัปดาห์นี้จะต้องทำอะไรบ้างพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะก็จะเป็นการtrack back กลับมาแล้วก็ถือเป็นการ warm up ด้วยนะคะ ต่อมาข้อที่4ค่ะทำงานยังไงหลังวันหยุดยาวนะข้อที่4โจ้แนะนำนะ ถ้าต้องปรับแผนการทำงานอะไรใหม่ให้ลองฟังเสียงตัวเอง คือบางทีนะช่วงวันหยุดยาวอ่ะคุณอาจจะได้พักจริงๆนะจนเกิด pop up ไอเดียอะไรขึ้นมา แล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะ rethink หรือว่า reframe การทำงานบางอย่าง ให้ลองฟังเสียงตัวเองนะบางทีมันอาจจะเป็นความคิดที่เข้าท่าก็ได้นะเพราะว่าก่อนจะวันหยุดยาวคุณอาจจะทยอยเคลียร์อะไรไว้แต่ยังไม่ได้พักความคิดเพื่อที่จะกลับมา เคยไหมคะที่แต่ว่าที่ออฟฟิศโจ้ทำบ่อยนะโจ้จะทำแบบนี้คือถ้ามีไอเดียอะไรที่เราชอบนะ เราจะคุยกันว่าเฮ้ยไอเดียนี้ดีแต่เดี๋ยวพักก่อน ลองพักสักวันสองวันนะหรือว่าพรุ่งนี้ถ้ากลับมานะไอเดียนี้ยังดีอยู่เดี๋ยวเราทำต่อ คือบางทีมันอาจจะเป็นไอเดียที่แบบ นอกกรอบจากที่เราเคยคิดอาจจะเป็นอะไรที่ท้าทายพอเราคิดเสร็จปุ๊บพักไอเดียนั้นแล้วถ้ากลับมาเรายังชอบใจไอเดียนั้นก็ค่อยลุยต่อก็มีนะคะเพราะฉะนั้นนะบางทีวันหยุดยาวที่ผ่านมามันอาจจะทำให้คุณได้ไอเดียอะไรใหม่ๆและคุณอยากเปลี่ยนแปลงการทำงานอะไรบางอย่างให้ลองฟังเสียงตัวเองนะแล้วลองปรึกษาถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะมันมีผลกับคนรอบข้างนะลองปรึกษากับเพื่อนร่วมงานว่าเอ้ยถ้าอยากจะลองปรับแบบนี้คิดว่าเข้าท่าไหมบางทีเพื่อนก็อาจจะบอกว่าเออจริงไปคิดมาช่วงวันหยุดยาวเหมือนกันว่ามันน่าจะมีดีเทลพวกนั้นพวกนี้เพิ่มเติมลองดูนะคะ ต่อมาข้อที่5ค่ะใจเย็นๆอย่าโลกนะคะทุกคนก็กำลังปรับตัวเหมือนกันนะคะวันนี้นะวันแรกมันจะมีอยู่2อย่างมันจะสุดโต่งมากเลยก็คือ ทุกคนประเดประดังเข้ามาหาคุณ อันนี้คืออย่างที่หนึ่งที่คุณอาจจะเจอนะ กับอย่างที่สองก็คือทำไมติดต่อทุกคนไม่ได้เลย คือทำไมทุกคนนิ่งไปหมดเลยนะคะ ก็คือเขากำลังพยายามจัดการตัวเองอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างหงุดหงิดใจไปนะ ทุกคนก็ยังไม่เข้าที่ไม่ต่างจากคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมหาเวลาพักเบรกบ้างนะ ถ้าอัดงานรัวๆบางทีคุณจะเหมือนรถไฟเหาะตีลังกา เหมือนสวิงมากนะ บางทีอาจจะทำให้จิตใจห่อเหี่ยวไม่อยากพานเอา ไม่อยากทำงานไปซะเลยแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ5นะ ใจเย็นๆนิ่งเข้าไว้ ทุกคนก็กำลังพยายาม back on track เหมือนคุณเช่นกันนะคะ สุดท้ายค่ะ ทริคข้อที่6นะคะ เมื่อกลับมาทำงานหลังจากวันหยุดยาวนะคะ วางแผนพักผ่อนครั้งต่อไปเลยไหมคะ โอ้ ทำไมฉวีวรรณเป็นอย่างนี้ ทำไม The Organice ไม่ชวนทำงานคะ ชวนค่ะ ชวนทำงาน แต่ว่าถ้าสมมติคุณกลับมาจากวันหยุดยาวใช่ไหม แล้วคุณไม่ได้มองเลยว่า เอ้ย เดี๋ยว ครั้งต่อไปจะไปเที่ยวเมื่อไหร่ดีเนี่ยนะ มันจะทำให้จิตใจคุณรู้สึกโหยให้ โอ้ ใช้คำโบราณมากเลย โหยให้ โหยหวนมาก ว่าโอ้ย วันหยุดนั้นผ่านไปแล้ว วันหยุดที่มีวันหยุดเดียวของฉัน เพราะว่าฉันยังไม่ได้แพลนวันหยุดอะไรต่อไปเลย แล้วไม่รู้จะได้กลับไปอีกไหมอะไรเงี้ย เนี่ย ถ้ามันเป็นความรู้สึกขนาดนั้นนะ คุณจะรู้สึกเศร้าสร้อย ฉันมาทำอะไรวันนี้ เมื่อวานฉันยังเที่ยวอยู่เลยขนาดนั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเอาใหม่ วางแผนนะ อาจจะไม่ต้องรอ long holiday ก็ได้ ไม่ต้องรอแบบวันหยุดยาวก็ได้ ลองเป็นเสาร์อาทิตย์ หรือลองเป็นแบบเย็นวันไหนสักวันของการทำงานเนี่ย กลับบ้านช้าหน่อย ไปบางปูไหม ไป บางขุนเทียนชายทะเล อะไรแบบสั้นๆที่ทำให้คุณได้พักแบบไวๆก็ได้นะ อาจจะกลับบ้านช้ากว่าเดิมนิดนึง หรือว่าไปค้างคืนแค่วันเดียวไปวันศุกร์กลับวันเสาร์ ไปวันเสาร์กลับวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย วันหยุดนี้มันไม่ใช่แบบวันหยุดสุดท้ายของชีวิตของในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณยังรู้สึกว่า ถ้าอยากจะพักมันก็ยังมีเวลาที่จะให้ได้พักเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอีกนะ บางคนที่ช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาได้หยุดก็จริงแต่ได้ทำกิจกรรมเยอะมาก แต่เป็นกิจกรรมที่เหมือนตัวเองไป entertain คนอื่นอะ เหมือนมันเป็นความสนุกนะ แต่ว่าถึงเวลาก็หมดพลังเหมือนกัน เนี่ยคุณอาจจะวางทริปสั้นๆ หรือการไปพักผ่อนสั้นๆ เย็นวันนี้ เย็นวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ ไปนั่งทานอาหารนั่งทำอะไรที่ได้อยู่เงียบๆ อยู่สงบๆบ้าง เป็นการ เหมือน recharge กลับมาอีกทีหลังจากที่ไปเที่ยวอย่างหัวหกก้นขวิดมา ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ก็อาจจะทำให้คุณได้พลังเพิ่มอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะคะ เอาล่ะ มี 6 trick นะคะ ทวนกันสักนิดก่อนที่จะจากไปใน episode นี้นะคะ หลังจากวันหยุดยาวทำงานยังไงดีนะคะ ข้อแรกนำบรรยากาศหลังวันหยุดยาวติดตัวกลับมาบ้างนะคะ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ เปลี่ยน background อะไรต่างๆ อย่างที่2นะคะ เช็คอีเมล เช็คข้อความ ปรับ status กลับมาให้พร้อมสำหรับการเริ่มต้นทำงานได้แล้วนะคะ ต่อมาอย่างที่3ค่ะ ทบทวนว่าวันสุดท้ายก่อนจะหยุดงานเนี่ย คุณตั้งใจจะทำอะไร แล้วก็เริ่มงานต่อจากนั้นได้นะคะ อย่างที่4 ถ้าช่วงวันหยุดยาวคุณมีไอเดียอะไร แล้วทำให้อยากจะปรับแผนการทำงาน ลองฟังเสียงตัวเองดูนะคะ แล้วลองปรับก็ดีนะ อย่างที่ 5 ใจเย็นๆ นิ่งเข้าไว้นะคะ ทุกคนกำลังพยายาม on track ไม่ต่างจากคุณค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายวางแผนพักผ่อน ครั้งต่อไปรอได้เลย คุณจะได้ไม่รู้สึกว่าวันหยุดที่ผ่านมามันสิ้นสุดลงไปแล้ว โหยให้ขนาดนั้นนะคะ เอาล่ะ วันนี้สบายๆประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังวางแผนเตรียมตัว on track กลับมาทำงานในวันนี้อย่าง active เนาะ แล้วก็อย่างมีความสุขเพราะว่าความสุขในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาเนี่ยก็ดีจริงๆเนาะ น่าจะได้เผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนร่วมงาน ลูกค้าแล้วก็ partner ที่จะได้คุยงานกับคุณในวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาล่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบใจเนื้อหานะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ ในทุกช่องทางที่คุณกำลังฟังพอดแคสต์นะตอนนี้นะคะ ถ้าเป็น YouTube อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้นะ เผื่อว่ามีเนื้อหาใหม่ๆดีๆจาก Creative Talk นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเนื้อหานั่นเอง วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ